มาแล้วครับ ดาร์วิน นูนเญซแย่งบอลจากเพื่อนได้กำลังตั้งป้อมแล้วจะปั่นขวานะลูกนี้ปั่นแล้วโอ้โหไปนู่นเลย โอ้โห แฟนบอลต้องขยี้ตากันแรงๆไปเลยนะครับ ดาร์วิน นูนเญซครับกองหน้าของลิเวอร์พูลโชว์ทักษะสักหน่อยในการซ้อมกับทีมชาตินะครับว่าจะปั่นขวาโค้งๆแต่บอลมันดันหลุดออกไปสักไกลเลยทีเดียวนะครับขยี้ตากันหน่อยนะแฟนบอลเรื่องมันก็มีอยู่ว่าวันที่ 21 กันยายน 2565 ก็คือวันนี้นะครับดาร์วิน นูนเญซครับกองหน้าคนดังของลิเวอร์พูลเนี่ยว่าจะโชว์ทักษะการจบสกอร์แบบเหนือๆแบบคมๆซะหน่อยแต่ทำเอาแฟนบอลหงส์แดงหรือว่าแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยอึ้งกันไปเลยทีเดียวนะครับหลังตั้งใจจะปั่นขวาโค้งๆให้บอลมันเข้าประตูแบบสวยๆแต่บอลมันดันหลุดกรอบออกไปแบบคนละทิศคนละทางเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าดาร์วิน นูนเญซเนี่ยมีชื่อติดทีมชาติอุรุกวัยในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์สัปดาห์นี้โดยในช่วงการฝึกซ้อมของทีมชาติอุรุกวัยเนี่ยดาร์วิน นูนเญซครับศูนย์หน้าของหงส์แดงลิเวอร์พูลแย่งบอลชนะเพื่อนได้ครับเพื่อนร่วมชาติเขานั่นแหละก่อนจะเลี้ยงบอลเข้าเขตโทษและตั้งใจว่าจะปั่นให้เข้าเสาสองแบบสวยๆหน่อยปั่นขวาของตัวเองนะครับแต่บอลมันดันหลุดออกไปไกลมากเลยนะครับหลุดออกไปถึงมุมธงนู่นเลยตามที่ทุกคนเห็นในคลิปนะฮะปัจจุบันครับดาร์วิน นูนเญซเนี่ยถูกวิจารณ์ฟอร์มการเล่นอย่างหนักครับกับลิเวอร์พูลนะหลังลงเล่นไป 6 นัดทุกรายการทำไป 2 ประตูเท่านั้น สำหรับทีมชาติอุรุกวัยครับมีคิวลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติอิหร่านในวันที่ 23 กันยายนนี้เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ ก็ไปตามดูกันได้ถ้าใครจะดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังรับชมนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในช่วงดึกเลยนะครับชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคน